สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาแนะนำตัว skill นะครับของเกม Nomad Survival นะครับว่า สำหรับคนที่เพิ่งเล่นใหม่เนี่ย ควรจะต้องใช้ skill อะไรกันบ้างนะครับ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยครับ ครับ skill แรกที่ผมจะมาแนะนำกันครับ ก็คือสกิล Spectral Sword นะครับ ก็สกิลนี้เราจะเสกดาบวิญญาณขึ้นมานะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าเราเล่นตัวละครตัวไหนเนี่ย ไอ้ดาบเนี้ยมันก็จะ Copy อาวุธที่ติดตัวละครของเรานะครับ มาใช้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอาวุธที่ค่อนข้างจะOP อยู่นะครับ สกิลนี้ก็ จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะถ้าสมมติว่าใครที่เล่นตัว DY เนี่ย สกิลมันจะแบบว่ากว้างทาง map ใช่ไหมครับ ไอตัวสกิลเนี้ยก็เหมือนทำงานเบิ้ล2รอบเลยนะ หรือว่าถ้าใครเล่นเป็นNecromancer นะครับ จากที่เราชุบไอปลุกกะโหลกออกมาตัวเดียวเนี่ย มันก็จะปลุกออกมาได้2ตัวนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆสามารถอัพจนเต็มเลเวล10ได้นะครับ ไอตัวดาบเนี่ยมันก็จะมีจำนวนเพิ่มให้อีก1อันนะครับ ก็คือ มีตัวเรายิง skill แล้วก็มีทั้งดาบ2อันยิง skill ได้ด้วยนะครับ ครับสำหรับ skill ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นสกิล Chain Light Shock นะครับ กับสกิล Lightning Strike ก็ สกิล2สกิลนี้ทำงานคล้ายๆกันนะครับ ก็คือจะสามารถตีศัตรูได้ทีละหลายๆตัวนะครับ แต่ว่าอย่างสกิลแรกเนี้ยมันจะยิงออกจากตัวเราเนาะ แล้วก็ไปชิ่งที่ศัตรูตัวอื่นนะครับ ส่วนสกิลที่2นะครับ ก็มันจะเป็นฟ้าผ่านะครับ ผ่าลงมาแบบสุ่มนะครับ แต่ว่าใครที่อยู่รอบๆ area ที่ฟ้าผ่าเนี่ย ก็เลือดก็จะลดค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ก็เป็นสกิลที่ใช้ป้องกันตัวได้ดีนะครับ ในช่วง เริ่มเกมใหม่ๆนะครับ ช่วงประมาณไม่เกินแบบ 10 นาที 15 นาทีอะไรเงี้ย ผมก็คิดว่าสกิล2สกิลเนี้ยจะทำให้เพื่อนๆยืนได้นานขึ้นนะครับ สกิลถัดมา Ascension นะครับ สกิลนี้ถ้าเพื่อนๆดู live stream ผมก็อาจจะเห็นผม ได้พอใช้สกิลนี้บ้างนะครับ สกิลนี้ก็จะเป็นตัว buff ให้เราเพิ่ม status ของเราในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ ซึ่งยิ่งเราอัปเกรดไปเยอะๆเนี่ย มันก็จะเพิ่ม damage ด้วย เพิ่ม area ให้ด้วย หรือถ้าเราเก็บ power up จากบอสได้เนี่ย เราก็อาจจะได้แบบ วิ่งเร็วขึ้นอีก 50% นะครับ ซึ่งอันนี้ก็มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสกิลที่แนะนำอีกสกิลหนึ่งเลย ต่อมาเป็นสกิล Colorless Grip นะครับ ก็สกิลนี้ก็ตามที่เห็นเลยนะครับ ก็คือมันจะมี area อยู่รอบๆตัวเรานะครับ สำหรับสกิลนี้ก็แนะนำว่าให้ใช้กับตัว Crusader นะครับ เพราะว่าตัวนั้นมันจะบวกarea ของออร่าด้วยนะครับ 40% ถ้าสมมติว่าเลเวล 40 ขึ้นไปเนี่ย ก็จะสามารถทำให้วงนี้มันใหญ่ขึ้นมากๆได้นะครับ ก็เหมาะสำหรับเอาไว้ป้องกันตัวเองนะครับสำหรับคลาสที่ มีเลือดน้อยๆ หรือว่าตายง่ายอะไรเงี้ยครับก็สกิลนี้ก็จะช่วยได้นะครับ สกิลถัดมา Purifying Circle นะครับ สกิลนี้ก็เหมือนกับสกิลเมื่อกี้เลยนะครับ แต่ว่า damage จะแรงกว่า แต่ว่าสกิลเนี้ยมันจะไม่ได้อยู่ตลอดนะครับ มันจะต้องรอเวลาสักพักหนึ่งมันถึงจะสามารถ activate ได้นะครับ ข้อดีของสกิลนี้คือมันจะมีตัว power up ที่แบบว่าเก็บ ได้จากกล่องบอสนะครับ จะสามารถเพิ่มพลังให้ไอตัวเนี้ยมันแรงขึ้นได้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างระหว่างสกิลก่อนหน้านี้กับสกิลนี้นะครับ ครับแล้วสำหรับสกิลก่อนหน้าที่ผมได้อธิบายไปนะครับ ก็จะเป็นในหมวดของ Active Skill นะครับ ที่จะอยู่บนแถวบนนะครับ จะเป็นอาวุธของเราซะมากกว่า แล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำตัว passive skill นะครับ ที่เป็นตัวแถวล่างนะครับว่าเราควรจะต้องใช้ตัวอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวแรกตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็คือ Stamina Potion นะครับ หรือว่า ขวด SP นั่นเองนะครับ ก็ขวด SP เนี่ยยิ่งเราอัพมันเยอะครับ การ cooldown ของท่าเราที่จะปล่อยออกมาแต่ละครั้งเนี่ย มันก็จะสั้นลงนะครับ ยิ่งเราอัพเยอะเนี่ยเรายิ่งปล่อยเวทเร็ว เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็นสกิลที่ผมคิดว่าน่าจะต้องอัพเป็นอันดับแรกเลยนะครับ ให้ได้เยอะๆ สกิลถัดมานะครับ Enchantment นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปดาบก็เพื่อนๆก็น่าจะพอเดาออกใช่ไหมครับว่าเป็นสกิลที่ใช้เพิ่มพลังโจมตีนะครับเลเวลละ 10%นะครับ อันนี้ก็จะสามารถ เพิ่ม ความแรงให้ท่าของเราได้เยอะมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสกิลที่แนะนำให้อัพเหมือนกันนะครับ ครับ แล้วเราก็มาถึงสกิล2อย่างสุดท้ายนะครับ ที่ผมจะแนะนำในวันนี้ก็คือตัว Blue Eye นะครับ แล้วก็ตัว Primal Might นะครับ 2 ตัวเนี้ยจริงๆแล้วถ้าเราใช้แค่ตัวบนตัวเดียวอ่ะก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเลือกตัวล่างมาโดยที่เราไม่เอาตัวบนมาด้วยเนี่ย มันจะไม่มีผลอะไรนะครับ ก็คือ สกิลข้างบนนะครับ รูปเป้าแล้วก็มีธนูยิงนะครับ ก็คือ เพิ่มโอกาสที่จะ โจมตีแบบ critical นะครับ 5% แล้วสกิลข้างล่างรูปเหมือนอุ้งมือหมีนะครับ ก็จะบวก พลังโจมตีของตัว critical ครับ ไปอีก 10% นะครับ เพราะฉะนั้น 2 สกิลนี้ต้องใช้คู่กันนะครับ หรือว่าถ้าใครแบบว่าแบบไม่อยากอัพอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถเล่นแค่ตัวบนอย่างเดียวก็ได้นะครับ เพราะว่าปกติ critical เนี่ยมันก็จะ ทำ damage คูณ 2 อยู่แล้วเนาะ ก็ตีแรงอยู่แล้ว แต่ถ้าใครอยากตีแรงเพิ่มอีกก็สามารถอัพอันล่างได้เหมือนกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการแนะนำสกิลในวันนี้นะครับ ก็พอดีว่าวันนี้ผมไปนั่งดูDiscord ของทางตัวเกมนะครับ ผมก็เพิ่งมารู้นะว่า ผู้พัฒนาเกมเนี่ยครับเขาทำเกมอยู่คนเดียวนะ แล้วเขาก็แบบว่ามีroadmap เหมือนกันว่าเดี๋ยวเขาอาจจะแบบเพิ่มอะไรเข้ามาอีกอะไรเงี้ยผมก็เดี๋ยวขออุบไว้ก่อนละกัน แต่ถ้าใครอยากรู้ก็สามารถเข้า Discord ของตัวเกมนี้ได้นะครับ ของ Official นะครับ ก็สามารถเข้าไปพูดคุยกันได้ แล้วก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครมีคำถามอยากถามอะไรหรือว่า มีข้อติชมอะไรยังไงก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้ได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย